สวัสดีค่ะ บริษัทภะกาดะเทรดดิ้งนะคะ อันนี้เป็นเรานำเสนอรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า ห้า แถวนะคะ รุ่น เอ อาร์ เจ็ดสิบ หน้าเกี่ยวเมตรแปดสิบนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่นะคะ สภาพโดยรวมเดี๋ยวให้ดูค่ะ เป็นเครื่องยนต์ เอ่อ เจ็ดสิบ แรงม้าเทอร์โบนะคะ ตัวนี้มีระบบยกตัวได้นะคะ อันนี้จะให้ดูโดยรวม ไม่มีช้ำเลยค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ด นะคะ เอ อาร์ เจ็ดสิบ ตัวนี้นะคะ ราคานี้ถือว่าถูกนะคะเนี่ย รุ่นใหม่ สามแสนเจ็ด ตัวนี้นะคะ ถังอุ้มได้ตัวนี้อยู่ประมาณ เก้าร้อย กิโลได้ค่ะ หน้าเกี่ยวอยู่ที่เมตรแปดสิบ นี่นะคะ เดี๋ยวจะให้ขึ้นไปดูภายในหน้าจอนะคะ ระบบ อันนี้จะเป็นช่วงบนนะคะ ช่วงบนก็แทบจะไม่ค่อยมีสนิมนะคะ อันนี้ระบบต่างๆ อันนี้เราก็แปลภาษาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้หน้าจอนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูการติดเครื่องนะคะ ฟังเสียงเครื่อง นี่นะคะ ชั่วโมงทำงานอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า ชั่วโมงนะคะ อันนี้เป็นระบบเสียงเครื่องนะคะ ถือว่าใหม่มากตัวนี้ ตัวนี้เราตั้งไว้ที่ สามแสนเจ็ด นะคะ อันนี้ เจ็ดสิบ แรงม้า สวยตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่เรานำเข้ามานะคะ ตัวนี้เราก็ไปเกี่ยวที่กาแฟชัยทุ่งเทสเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีระบบโยกปกติทั่วไป ช่างเราทำการเช็ค มีช่วงล่างแท็กนะคะ เจ็ดสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้ถือว่าสวยยกตัวได้ แท็กสวยทั้งสองข้างค่ะ ราคานี้มีหลังคา หลังคาสามารถปรับได้นะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรดาได้เลยค่ะ ที่ติดตามนี้นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก นะคะ นี่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันค่ะ สอบถามได้ ยินดีให้คำปรึกษาทุกกรณีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ